ผมเป็นคุณครู มาเล่าความรู้ คุณครูสังคม ได้หมดมีทุกอารมณ์
นี่ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับ
หลากหลาย หลากมุมสังคม
สำหรับวันนี้ครูหนานปามากินก๋วยเตี๋ยวลุงสอนครับ
เชิญมารับชมช่องคุณาเจ้าว่า
ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวในตำนานอีกร้านหนึ่งของจังหวัดลำพูนนะครับถ้าไผ่เคยกินจะรู้จักดีว่า
เป็นนายเป็นครูก็ได้
เปิดมานานแล้วนะครับ
เป็นคนจริงใจเข้าถึงทุก
ยายเอาเส้น เล็ก
คน
เนื้อสดพิเศษครับ
อยากรู้ อยากถามอยากชมติดตามด้วยทุกคนช่องคุณาเจ้าว่า
นี่นะครับนี่ บริเวณร้านเปิ้นก็สะอาดสะอ้านนะครับ นี่กินลาบมาเยอะแล้วนะครับวันนี้มาเก็บปลามากินก๋วยเตี๋ยวพ่องครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวลุงสอนนะครับนี่ ถ้าไผ่อยู่ละปูนไผ่เคยมากินจะรู้ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวในตำนานอีกร้านหนึ่งของจังหวัดละปูนนะครับนี่ ตางไปเปิ้นฮ้องว่าถนน นี่ครับจะเป็นถนนเจริญราษฎร์นะครับนี่ เส้นนี้จะมาจากโรงเรียนสันปะยางนอมนะครับ นี่ก็จะไปนี่นะครับหน้านี่จะเป็นแยกไปสถานีรถไฟแล้วก็สยามทีวีแล้วก็โรงเรียนจักรคำนะครับนี่ แล้วก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับนี่ก๋วยเตี๋ยวลุงสอนครับนี่ ครับในร้านบรรยากาศก็จะประมาณนี้ก็มีคนมากินเรื่อยๆนะครับนี่ นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปชิมนะครับเปิ้ลจะมีผักสดนี่นะครับอยู่นี่เอาตามที่เฮาอิ่มนะครับ พอดีพอดี เดี๋ยวเราไปชิมด้วยกันครับ ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวก็มาแล้วนะครับวันนี้คุณหนานสั่งเส้นเล็กเนื้อสดพิเศษนะครับนี่ ดูเนื้อสดเป็นชิ้นแบบนี้เลยครับ นี่ ขอชิมกำหนึ่งก่อน อยากครับ เนื้อนุ่มครับ ก็มีผักครับ ทานสบาย น้ำบริการตัวเองข้างในนะครับ นี่ก็คือลุงสอนนะครับ นี่ครับ น่ากินมากเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตปรุงก่อนครับ ครับนี่นะครับก๋วยเตี๋ยวลุงสอน ก่อนอื่นปรุงเลยครับใส่เลยครับพริก นี่เป็นพริกปรุงเคลมเนี่ยขนาดคุณหนานมากเผ็ดนี่ ใส่แค่นี้ถือว่าเผ็ดแล้วนะครับ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยเพิ่มความหวาน แค่นี้นะครับ คุณหนานเวลาปรุง จะใส่แค่พริกกับน้ำตาลนะครับแล้วก็ พริกไทยครับ พริกไทยใส่ลงไป พริกไทยหอมๆบรรยากาศเย็นๆแก้หวัดครับ นี่นะครับ เดี๋ยวชิมให้ดูผมเล่าครับ นี่เนื้อสด นุ่มมาก อร่อยครับ เหมาะ นี่นะครับ อันนี้ก็ปรุงแล้วนะครับเดี๋ยวไปกินด้วยกันครับ ผักใส่ลงไปเลยครับนี่ โหระพาครับหอมหอม ใส่ลงไปเลย นิยมใส่แบบนี้นะครับมันอย่างน้อยมันลดความร้อนของก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็กินได้เร็วตัว นะครับ แล้วก็มีธุระต่อ นี่ใส่ลงไปเลยครับ แล้วแต่นะครับไผ่มักว่าบ่มัก คนบ่มักเพิ่นก็บ่กินเพิ่นก็บ่ใส่นะครับ แต่คุณอ่านว่ามันหอมดีครับแล้วก็มีกะหล่ำครับใส่ลงไปเลย นี่แล้วก็คน คนครับ ลองอร่อยแน่นอนครับนี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวในตำนานครับก๋วยเตี๋ยวลุงสรณ์ ตกไปแล้วหนึ่งรอบ <laughs> โทรศัพท์ ไม่เป็นไร แข็งแรงอยู่ นี่ครับเส้นนุ่มๆ จัดเลยครับ เนาะครับ นี่โหระพาหอมๆครับ เนื้อเปื่อยนุ่มๆ ผมจะเนื้อเปื่อยเนื้อสด คนมาก็นุ่มครับ หลายคนแซวว่าคุณอ่านไปกันร้านลาบ <coughs> วันนี้ก็เลยมาร้านก๋วยเตี๋ยวห้องครับ เดี๋ยวจะไปจัดแถมร้านก๋วยเตี๋ยวหลายๆร้านนะครับ แล้วปูมีหลายร้าน ที่ดังๆก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวลำไยนะครับ แล้วจะมีแถมร้านหนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ไก่ มะระสด59 บาทกินได้เต็มที่ เลยอย่าปาไปชมครับ แต่วันนี้ สุดยอดกับก๋วยเตี๋ยวลุงสรณ์ก่อนครับ นี่ หอมใบโหระพาครับ เนื้อสดแต่นุ่ม เนื้อสดครับ ครับ ใผแวะไปแวะมาก็แวะมากิ๋นนะครับ อย่างตี้ครูบอก ครูหนานบอก อันนี้ก็คือแยกตี้ไปสถานีรถไฟนะครับ ตรงไปก็จะไปตางเหมืองง่า ไปตางโรงเรียนเทศบาลสันป่ายางหน่อมนะครับ แยกรางรถไฟออกมาเจอเลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวลุงสรณ์ ถ้ามาจากในเมืองจะอยู่ฝั่งขวามือ ถ้ามาจากเชียงใหม่จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ใผแวะไปแวะมาก็มากิ๋นนะครับ สำหรับวันนี้ครูหนานขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูหนานจ๊ะว๊ะด้วยนะครับ แล้วจะปาไปชิมก๋วยเตี๋ยวร้านไหนแหม หรือว่าลาบร้านไหนแหม คอยติดตามชมทางช่องครูหนานนะครับ สำหรับวันนี้ครูหนานฝากไว้แค่นี้ ฝากช่องด้วยนะครับ ครูหนานจ๊ะว๊ะ สวัสดีครับ